วันนี้ที่โรงแรมเคสโคบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายสุรทิพย์กีรติบุตร รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อการเผยแพร่ความรู้ และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ แปด ของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้น เพื่อเผยแพร่ความก้าวหน้าของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ตลอดจนระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างทุกภาคส่วน ทั้งสุขภาพสัตว์ สุขภาพคน และการปกครองส่วนท้องถิ่น เกี่ยวกับการจัดการปัญหาสุนัขในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน สำหรับโครงการดังกล่าวเป็นการฝึกอบรมให้กับกลุ่มเป้าหมาย สี่ กลุ่ม เพื่อนำไปถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ประชาชนในชุมชนต่างๆ ได้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ ครูผู้สอนทางด้านสุขศึกษา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้แทนชุมชน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า สองร้อย คน ภายในงานกิจกรรมจะเป็นการบรรยายทางวิชาการ การฝึกใช้แอปพลิเคชัน เพื่อการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและการระดมความรู้ความสามารถแก้ไขปัญหา ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย โดยมีแผนการดำเนินการควบคุมประชากรสุนัขและแมวจรจัด อันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน จากนั้นรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ ตรวจเยี่ยมการออกหน่วย สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ซึ่งโปรดให้ไปออกหน่วยให้บริการแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีทั้งการบริการตรวจรักษา การฉีดวัคซีน และการทำหมันสัตว์เลี้ยง ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระปณิธานให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย เพื่อสุขภาพที่ดีของคนและสัตว์ ผ่านการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว One Health โดยองค์การอนามัยโลกมีเป้าหมายให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม